ขอให้อ่อน โอเค ใช้ได้อยู่ครับผม ถอดรอบแรก <laughs> โอ้ น้ำก็ใช้ได้อยู่ครับผม น้ำก็สวย โอ้ น้ำก็สวยอยู่ สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ออกหาผึ้งคือเก่าเด้อครับผม หลังจากบ่ได้หามาหลายมื้อ มื้อนี้บุกป่าหิมพานต์เด้อครับผม <laughs> ป่าบงหิมพานต์นี่แต่ต้นใหญ่ๆพุ่นล่ะ ข้างในนี่มืดๆครับผม เดี๋ยวหากับพุ่นล่ะ จักสิเห็นบ่ ปลาใหญ่เติบเด้อครับผม มันมาทางนี้ล่ะ เดี๋ยวหา หาจะข้าวกันครับผม ก็เห็นมีแม่บินเข้ามาเด้อครับผม โคตรอ่ะ โอ้ มีโอนต้นใหญ่ๆในแม่เนาะ เป็นตาขึ้นบ่ยากหรอกครับผม สำคัญมันสิมีให้ขึ้นบ่ งามันหลายอาจสิย่างเลยก็บ่จัก แนมขึ้นก็ย้อนแสงก็มี โอ้ย มันต้องเจอ <laughs> มันต้องเจอ เดี๋ยวขอย่างอีกจักหน่อยก่อน โอ้ สุดยอดเลย เป็นแต่ขึ้นง่ายคัก <laughs> ป๊าด มุมนี้ไหม ไปจั่งใดมาจั่งใดนี่งาแต่ละงานี่ ป๊าดเถอะ ไปลุยต่อครับผม คันที่พออยู่ครับผม <laughs> คล้ายๆว่าจะเมื่อย <laughs> ป๊าด ปลาใหญ่คัก เจอแล้วครับผม ว้าย เจอแล้ว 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 เห็นไหมครับผม นั่นนี่มันเสลามือ <laughs> อยู่นี่ครับผม โอ้ ยุงกระไรพุ่นนะ เออ ยุง พุ่นนะ ปลามันมืดครับ ตีซะเลย เดี๋ยวครับผม โอเค เจอกันข้างบนครับผม เจอกันบนต้นเลยครับผม ใกล้จะถึงผึ่งแล้วนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึงครับผม ใกล้ถึงผึ่งละ ถึงผึ่งแล้วนะครับผม โอ้ยตอนแรกเห็นท้ายๆนึกว่ามันผึ่งอ่อน ถอดแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งน้ำครับผม โอ้ตอนนี้ฮอด โอ้ ตามเคย <laughs> น้ำบ่มี เดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่าครับผม ได้ยัง <laughs> น่าจะได้โตหน่อยเดียว อ๋อนี่ โอ้เต็มอยู่ มีอะไรนี่ โอ้มีอย่างเลยครับผม ได้ได้ไข่เพิงเนี่ย ห้างสำนีก็บ่เอาแล้วครับผม ลงดีกว่า <laughs> หลังที่สองครับผมพี่น้อง โอ้ ไปรุ่นข้างบนเลยครับผม ออนเลยแกไปรุ่นข้างบนเลย <laughs> เบิ่งบ่รู้เรื่องเลย <laughs> ใกล้ถึงแล้วเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ ห้างเกิด ใหญ่ใส่ได้อยู่ครับผม แต่ยังบ่ฮู้ว่าอ่อนหรือแก่เนาะ เดี๋ยวไปอีกหน่อยครับผม เดี๋ยวควันใส่ก่อน <laughs> ถึงล่างแล้วครับผมพี่น้อง ขอให้อ่อน โอเค ใช้ได้อยู่ครับผม ถอดรอบแรก <laughs> โอ้ น้ำก็ใช้ได้อยู่ครับผม น้ำก็สวย โอ้น้ำก็สวยอยู่ เดี๋ยวเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้ว ตัวยังหลายอยู่ ครับน้ำใช้ได้อยู่ ลุยเลยครับผม สอนครับผม มีบ่หลายดอก เอาไว้ก่อน เที่ยวก่อนปากเบียดจังสีมันขาดเด้อครับ <laughs> เสียดายครับเอ้ย รอบนี้จับไปเลย <laughs> ปัก เนี่ย <laughs> บ่ได้ มักยองเด้อครับแต่เหลือใจแห้งห้างรอบที่แล้ว น้ำใช้ได้อยู่ครับผมแต่หัวน้ำบางน้อยนึง แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับผม เก็บก่อน ลังนี่ขอได้ครับผม งามอยู่ครับผม ไหนครับผม ลงครับผม ถึงลังกันได้ครับผม อ๋อเหลือเพิ่งน้ำ โอ้ย โอ้ผึ่งบ่มีน้ำ น้ำมีหน่อยนึงครับผม ห้างกับแกโอ้ไม่เจอถึงแล้วนี่นะ เดี๋ยวเบิ่งอีกข้างนึงครับผม โอ้ น้ำหน่อยนึงครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่า โอ้ย น้ำน้อยเดียว <laughs> หน่อยเดียวอีหลี <laughs> เอาเลยครับผม น่าจะไม่ต้องใช้ถุงแล้วครับผม หน่อยเดียวเอง มาสรุปผลงานครับผมพี่น้อง มื้อนี้ตีสามหั่ง ก็ได้สงสัยจะได้หั่งนี้หั่งเดียวนี่แหละครับผม หั่งอื่นแก่เบิดเลยหัวน้ำ ฉ่ำดีอยู่ครับผม หัวบ่อุ่มปานใด แบนๆครับ ก็พอได้อยู่ ส่วนห้างก็งามดีครับผม ขาวดี อีกสองห้างไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม <laughs> เบิ่งตามภาพเลย <laughs> กะมื้อนี้ก็คงจะพอส่ำนี้แหละครับผม กลับแล้ว <laughs> เกือบเป็นบ่ได้อิหยัง <laughs> สวัสดีครับ